มาพี่น้อง หลังจากที่เราตัด พอพอเราวัดเสร็จแล้วเนาะ ตอนวัดเสร็จ วัดเสร็จมันยังมีเปลือกไม้ไอ้ที่อยู่ข้างนอกอยู่ดิ มันยังไม่เป็นรูปอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเอาเลื่อยลอตโต้ก็จะเอาเลื่อย เลื่อยยนต์เล็ก นี่ ผ่า อย่าอย่าอย่าให้ถึงเส้นเด้อนี่ผ่าอย่างเงี้ย ผ่าออก ให้ให้เหลือเส้นนอกนี้ไว้ ด้วยความชำนาญก็ ให้พี่น้องปรับเอา อย่าให้มันกินเส้นเด้อ พอเราเลื่อยยนต์เล็กปาดออกหมดแล้ว แล้วก็เอามันมาไถใส่กบนะ ใส่กบแบบนี้ ใส่กบให้มันเรียบ ใส่กบยังไง ใส่ให้พอดีกับเส้นขอบนอกอะ ไอไอด้านสันตามลม ข้างล่างแล้วก็เอาเส้นนอกนั้นไว้ ให้ถึงเส้นพอดีเป๊ะ อันนี้ก็เหมือนกัน สันฟันลมนี่ก็ให้ถึงเส้นพอดีเป๊ะแล้วน้ำหนักมันจะเท่ากันหมดทุกตัวดิก็ หาไม้วัดวัดไม่วัดก็ได้ก็ใช้ความชำนาญของตัวเองนี่แหละ ไอ้กบกบใส่ไม้เนี่ยมันก็จะตรงอยู่แล้วมัน บางบางตัวที่มันตรงดีก็ตรง ให้ถากให้พอดีกับเส้นเด้อ เราน้ำเราถากน้ำหนักมันก็จะเท่ากันพอดีเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นหยาบๆอย่างนี้แหละนี่หยาบๆนี่ เราต้องก็จะเอามาสางมันเลย สางออกให้มันเรียบ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรมากมายพี่น้องแต่ถ้ากบใส่ไม้นี่เอา ดีๆหน่อย เอาทากีตาร์อะไรดีๆหน้าสัมผัสมันใหญ่ๆหน่อย ไม่ต้องเอาอันเล็กมันไม่ค่อยดี มันจะเบี้ยว ให้ถากทำทำตัวไหนก่อนใช่ไหมทำ พอเราตัดได้แล้วก็มามาใส่ข้างหลังนี่เอาไปก่อนใส่ให้มันเรียบ เรียบเสมอกับเส้นพอดีเป๊ะ พอเราทำเราวัดอย่างเงี้ย เราไปชั่งน้ำหนักปุ๊บมันจะเท่ากันเลยดิ ถ้าเราทำตามเส้น ผิดก็คือน้อยหลังจากนั้นเราก็มา ทำหน้าใบ ตีออกแค่ออกไง ทำอย่างเงี้ยไว้ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำตอนมีแดดเพราะว่าใช้พลังงาน ฟรีนะ ถ้าไม่มีแดดมันไฟมันจะหมดเร็ว ถึงตอนเย็นแล้วก็มานั่งแคะแล้วโตก็จะ วางแผนไว้อย่างนั้นแหละถึงตอนเย็นก็จะมานั่งแคะตื่นเช้าแล้วก็มาถากควักมันใหม่ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ออก คือพอทำไม้ปุ๊บให้มาทำหลังไปดีก่อนเออ ใส่ให้มันตรงพอดีกันไม้บรรทัดวัดดีๆเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเราแต่งเราจะรู้เอง หลังจากนี้ก็ หลังจากก็มาทำหน้าใบ มาบากอันนี้ไว้ บากแบบนี้ พอเราไถนะ ทำให้มันพอดีกับเส้น นี่หน้าใบ ใส่หลังให้ตรงก่อนเดี๋ยวช่วงค่อยไปแบ่งเส้นเดี๋ยวแบ่งเส้นจะพาไปแบ่ง แบ่งเส้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเส้นห้าสิบ สามสิบ ก็เอาเลื่อยวงเดือนเนี่ยสับมาถึงช่องที่สาม สับอย่าให้เลยเส้นนี้เด้อ มันจะมีเส้น เส้นที่หนึ่งเนี่ยให้มันพอดีแล้วค่อยแคะออก เผื่อๆไว้อย่ามาจำเส้นพอดีเดี๋ยวข้างในมันจะเสีย มันจะทำยาก เนี่ยให้มันพอดีกัน พอดีกับวง เผื่อไว้เล็กน้อยตอนเราแต่งถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราเอากระดาษทรายมาขัดเลยทีเดียวโอ้ ยากเด้ ก็จะหมดอ่ะ นี่แหละขั้นตอนอันตรายก็ระวังระวังด้วยเลื่อยวงเดือนนี้อันตรายที่สุดนี่ อันตรายมาก นะ ก็ปรับจะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัว แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยทำอีก สามสี่ วันก็ได้ เราแค่ออกไปก่อนตัวนี้ก็ค่อยใส่ก็ได้ มันจะได้ไม่บิด ใครมีเวลาเยอะๆนะทำไว้เยอะๆก็ทำแบบนี้เราไว้แต่เราตัวไม่มีเวลาตัวไหนเสียก็ไม่ไม่เอาแล้วมีวิธีแก้จนได้เลย ช่างนะเราทำเป็น น้อยน้อยน้อยที่จะจะได้เอาทิ้งเผาถ่านไม่มี มีน้อยเลยแหละ แต่ณปัจจุบันไม่มี <laughs> อ่ะมาบอกวิธีบอกท่าทางในการทำ เผื่อใครมองไม่ออกเนาะ ประมาณนี้เลยเด้อใครอยากสั่งลอตโต้สั่งได้เด้อช่วงนี้เด้อ ล้มไว้อีกสี่ต้น ราคานี่แหละถูกแล้วล่ะ จะไปหาถูกกว่านี้ได้ที่ไหนก็ ไปหาเอา <laughs> ลอตโต้ก็ว่ามันถูกแล้วสำหรับลอตโต้ทำ นะ เผื่อใครชอบฝากไว้ด้วยเด้อมันได้พลังงานเยอะพี่น้องเอาใบเราไม้นะ มันทำรอบมันเด้สี่ร้อยห้าร้อยรอบมันเด้วัดจากสายตา ขนาดมันยังไม่หลบพายุนี่นี่ ตอนที่มันหลบพายุมันจะขนาดไหนอ่ะเนาะ ลอตโต้คำนวณจากโวลต์นะ ลอตโต้ถึงรู้ว่ามันโอ้ มันได้ขนาดนั้นเลยนะ แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ เผื่อใครชอบนะ สั่งได้สั่งได้